ธงคำตอบเนติบัณฑิตสมัยที่ ห้าสิบสอง ข้อ สอง โจทก์นะดำโอนหนี้ค่าสร้างบ้านของนายแดงให้นายขาว โดยมี เหลืองค้ำประกันหนี้ของนายแดง ธงคำตอบ สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดจากความชำรุดบกพร่องของบ้าน ทำให้นายแดงต้องแก้ไขก่อน ต้องแก้ไขซ่อมแซมเป็นเงินจำนวน สามแสน บาท เป็นข้อต่อสู้ที่มิได้มีอยู่ก่อนเวลาที่ได้รับคำบอกกล่าว นายแดงจึงนำมาหักลบกลบหนี้กับสิทธิเรียกร้องของนายดำ ผู้โอน ผู้โอนในเงินค่าจ้างสร้างบ้านจำนวน สามแสน บาท ซึ่งได้โอนให้นายขาวไปก่อนแล้วมิได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามศูนย์แปด ส่วนประเด็นที่สอง ข้อต่อสู้ที่ว่านายดำผู้โอน ไม่มีหนี้ผูกพันกับนายขาวผู้รับโอน หรือไม่นั้นเป็นเรื่องระหว่างผู้โอนกับผู้รับโอน มิใช่ข้อต่อสู้ที่นายแดงจะยกขึ้นต่อสู้กับผู้รับโอนได้ เพราะข้อต่อสู้ที่ลูกหนี้ จะยกต่อสู้กับผู้รับโอนได้จะต้องเป็นข้อต่อสู้ที่ลูกหนี้มี ต่อผู้โอนเท่านั้นตามมาตรา สามศูนย์แปด ค่าจ้างสร้างบ้านที่นายดำโอนให้นายขาวมีนายเหลืองเป็นผู้ค้ำประกัน การชำระหนี้ของนายแดงอยู่ด้วย เมื่อนายดำโอนสิทธิเรียกร้อง นั้น ไปให้นายขาว สิทธิอันเกิดขึ้น แต่การค้ำประกันที่ให้ไว้เพื่อสิทธิเรียกร้องนายดำโอนไปนั้น ย่อมตกไปแก่นายขาวผู้รับโอนด้วยตามมาตรา สามศูนย์ห้า นายเหลืองจึงต้องรับผิดต่อนายขาวเช่นกัน ดังนั้นข้อต่อสู้ของนายเหลืองจึงฟังไม่ขึ้น